นี่โอทัตสุ เหมือนไหม พอได้
ไอ้ไฟสีฟ้าเนี่ยมันทำให้เรามีพลังเยอะเลย
ไม่นะ
ไหนเข้าไปดิ
อย่า อย่าเดี๋ยวขีดหมด
หูผีเด็กยังอึดอ่ะ
โอ้ยผีกะโหลกนี่ยังแบบอึดเลยอ่ะ
ใช่
อ่า
มันทำไมมันยากจังวะ
เวลมันเยอะกว่ามึงเยอะไง
เวลมันสูงไง
เอาเอาเอาโถงู
ไม่โดนนี่เยอะ
เออเยี่ยงูงูชนหิน เสียของเลย ถึงไหมอ่ะ โอ้ย ไม่ถึง โอ้ย ด่านไฟบอสเป็นตัวอะไรอ่ะ
อ่า แมวสก๊อยไงครับ
อ๋อเอาเราจะได้ลูกข่างกันแล้วอะสิ
ใช่แล้ว
อืม ดีดีดี
แมวสก๊อยไงครับ
รอคอยลูกข่างมาแสนนาน
ใช่
โหดร้ายมาก
เออจำทางไม่เคยได้สักทีฉากนี้
นี่โอทัตสุ เหมือนไหม พอได้ เฮ้ยเฮ้ยคนเมาอีกแล้ว <laughs> เจอคนเมา
ป่ะ
นี่คนเมา ตรงนี้มีใช่ไหม
ไม่มีตรงนี้ไม่มีโคดามะ
เอ้า ไม่มีครับ เหมือนมีศพ ต่อเริ่มแล้ว ต่อเริ่มแล้ว
เออเออ
เออ เดี๋ยวนะจำได้ว่าตรงนี้เยอะ
อุ้ย นี่ไง
ในบ้านนั้นสามสี่ตัวอุ๊ยระวังมีเอ็ม
อุ้ย ตีแรงใช่ไหม
นักบวชด้วยนะ
ตีโคตรแรง ต่อมึงต้องฟาร์มเวลแล้วว่ะกูว่า
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
อ้าวไม่อยู่
กูฟาร์มเวลเหรอเวลกูน้อยเลย
ใช่
อย่าเพิ่งอย่าวิ่งเข้าไป
อ้าว มีใครอะในนี้
นั่นไง
อ๋อ
มึงเวลเท่าไหร่กันแล้วเนี่ยนี่ขนาดว่ากูไปวิ่งมาต่างหากคนนั้นนั่นน่ะ
จิ้มเลย
มึง
งั้นกูไม่ถึง
เอ้า
เวลเท่าไหร่
มึงอีกเหรอ
มึงเวลเท่าไหร่
ไอ้นักบวชไปไหนแล้ววะ
ผมยิงไปแล้วพี่
ดู
อ๋อโอเค
ดูตรงไหนวะ
สตาร์ทเนี่ย สตาร์ทแล้วก็ดู status เออกด touchpad ตรงกลางแล้วก็
เดี๋ยวก่อนนะ
status
อุ้ยเชี่ย กดผิดเลย
status
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เออ status level ห้าสิบสี่เหรอห้าสิบหก
โอ้ยเหี้ยโคตรน้อยเลย ไหนบอกไปเล่นมาแล้วไง
เล่นมาแล้วเนี่ยนี่นี่เติมแล้วด้วยนะ แล้วมึงเท่าไหร่กันแล้วเนี่ย
กูหกสิบเอ็ด
อุ้ยไอ้เหี้ยตัด
เฮ้ย what the fuck
เพราะตอนแรกหกตอนแรกหกสิบเองแล้วก็ไอ้ที่มึงไล่กูไปเล่นอย่างเงี้ยก็กลายเป็นหกเอ็ด
เออ โอ้โหไอ้เหี้ย
แล้วมึงบอกมึงไปเล่นกับคนอื่นแล้วทำไมเวลไม่ขึ้นวะ
กูกูก็เล่นเออกูก็เล่นได้เท่าเนี้ย
เออ เออ
อืม
อย่าวิ่งฝ่าไฟเหี้ยเดี๋ยวตาย
นี่
มันร้อน
ไอ้นี่ไม่ได้
ก็เล่นเล่นเล่นเยอะเหมือนกันนะวันนั้นก็เล่นที่บอกว่ามามาเล่นมาเก็บอะที่กูแบกแยกแยกออกไปเก็บฉากได้ย่อยๆอะ
แรง ใช่
อ๋อแต่เป็นฉากย่อยๆมันได้น้อยอะดี
ฉากไม่มันอาจจะเป็นมันเป็นแมปแมปแรกๆไงเวลมันต่ำไงก็ไม่ค่อยได้อะไร
ระวังไฟก่อน
อืมอืม
ระวังไฟสีฟ้า
เห็นแล้วครับนี่แน่ เอามันไม่โดนหรอกเหรอนะ อืมไฟสีแดงโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยตีโคตรแรง
ไปไงวะ ว่าไปที่เพื่อนได้เลยไหม
ไม่ใช่ดิวิชั่นเนี่ย เดี๋ยวกลับไปรับเดี๋ยวกลับ โอ้ผีเด็กยังอึดอ่ะ
อ๋อเจอละเจอละไม่ต้อง
มึงเหนื่อยอ่ะ
แต่ เวลนี่มันนำไปเท่าไหร่อ่ะ
เอา อะไรครับ
หมายถึงว่า เลเวลเนี่ยมันนำ มันนำเราไปเท่าไหร่อ่ะ
ด่านเหรอครับ ด่านมันแปดสิบพี่
เออ เออเฮ้ย ไฟ แปดสิบเลยนะ
ใช่
ไอ้ไฟสีฟ้าเนี่ยมันทำให้เรามีพลังเยอะรู้
ไม่นะ
ไหนเข้าไปดิ
อย่า อย่าเดี๋ยวขีดหมด
<laughs> เออเดี๋ยวเดี๋ยวล่มวิ่งใหม่อีกรอบ
โอ้ศัตรูบาน เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเต็มไปหมดเลย เอาในนี้นี่กันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้โห
ลีโลย
นั่น
พลังก็พลังเวลก็น้อยยังจะรีโหลดอีก <laughs> เหี้ย อุ้ย เฮ้ยงูงู งู
อ้ายมาแล้ว
วอด อะไรมาพี่
เฮียมันไม่ยิงมันไม่วิ่งเปล่าไอตัวนี้
อ๋อ นี่เนี่ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวก่อน
เยี่ยม เฮ้ยมีตัวปะอ๋อมีมีโอเค
เก็บของก่อนเก็บของ
เชื่อแล้ว ป่ะ
รีโรยไหวไหมรีโรย
เฮ้ยลูกล้อไฟนะ
โอ้
ล้อไฟนะ
กลัวอะไรเล่า
อย่าเพิ่งเข้าไปลึกเดี๋ยวเจอไอ้ผี ผีนั่นอีกที่พาคีริ้วมึง
ผี ผีไฟอีก
ตรงมันอยู่ไอ้ตรงเสานั่นน่ะ
อุ๊ยโอ้โห
กลัวอะไร
กลัวสิ
ล้อมาแล้วล้อมาแล้ว
ไฟ ชุดคุณกันไฟด้วยล่ะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
มาเลยล้อเนี่ยเดินชนเข้าไปเลย
นี่ไง เข้าแล้ว
น่าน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 
มันไม่หลมว่ะ ไล่ยิงอีลอย มันไม่ล้มเลยว่ะอีล้อเนี่ย ไฟเจอไฟ
ต้องฟาดทั้งหลังมัน
อุ้ย
เออ
นี่ไงล่ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย เกือบตาย
ใช่นะเซ่ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยไฟแรงไฟแรง
ตีแรงที่ผายเลย
ใช่ไง อีกทีเดียวเออ
อ้าวตายเลย
ตายตรงไหน โอ้เห็นแล้วโอ้โอ้ใกล้เหมือนกัน
อืม
โอ้ยตรงนั้นก็มีควันถอยดิถอยถอยถอย ถอยมาถอยมา
เดี๋ยวเข้าไปลึก เดี๋ยวไปลากตัวอื่นออกมาอีก
เออเดี๋ยวไปถึงไอ้ควันควันนั่น
อือหือ
น่าจะถึงแล้วล่ะนั่นแหละ
ตายแล้ว
เห็นแล้ว
ตรงไหนน่ะ โอ้ยผีกระโหลกนี่ยังแบบอึดเลยอ่ะ
ใช่
มันทำไมมันยากจังวะ
เวลมันสูงไง
เวลมันเยอะกว่ามึงเยอะไง วันนี้ก็แดกยาเยอะมากเลยนะเนี่ย อื้อหือ
โอ้
ไม่ไหวปะเนี่ย
จัดเต็ม ใช่
ค่อยๆไปอะถัดไหวแต่ไอตอนถึง
เออ
ไม่เล่นฉากแบบซับก่อนไหม
บอสตอนสุดท้าย เดี๋ยวนะ
เราไม่ได้ซับเลยตั้งหลายฉากนะเนี่ยคือแบบว่าเราลุยฉากเมนอย่างเดียวเลยเนี่ย
อืม
อ๋อมีแมวตรงนี้อ่ะ ก็ ลองไปก่อนก็ได้นะแล้วถ้าไม่ไหวก็ค่อย
เออถ้าไม่ไหวก็เดี๋ยวค่อยไปซับก็ได้ มึงจะได้ได้ของด้วย
อ๋อตรงนี้ อ่ะใครจะเอาแมวไป
อ่ะมึงเอาแมวไปต่อ
ป้องกันตัว
ไม่เป็นไร
เอาไปแซ่มึงวงในอ่ะมันแมวมันขึ้นอยู่แล้ว
เอาก็ได้
ทางนี้หรือเปล่าที่เราต้องไป
ที่อ๋อเราต้องไปทางนั้นถูกแล้วเราต้องไปทางนั้นอ่ะเราไปทางนั้นแหละ
ทางไหนทางผมนี่ใช่ไหม อ้าวทางไหนวะ
เฮ้ยเดี๋ยว
ไปทางไหนกัน
นี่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 ทางนี้ครับ
เอาต่อกลับมา ต่อกลับมา ทางนี้ทางนี้ทางนี้
หาที่กลับอยู่เฮ้ย
โอ้โห อย่าพึ่งเอาเลยเตรียมเข้าไปนั่นแหละ
อี
อื้อหือ
อี โอ้ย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  เอ้าทำไมเก็บ เก็บโซคอแล้วเลือดไม่ขึ้นวะ
ไม่ยังไม่ได้เติมเลยมันต้องไปเติมไอ้นี่ก่อน
เอ๊ะผมว่าผมเติมไปแล้วนะ
อ๋อเหรอ อุ้ย โอ้เดินผีเด็กเดินมาเป็นขบวน เมื่อกี้นี้เห็นเลยผีเด็กเดินแถวเข้าไปกำลังเดินแถวเข้าไปหา
ใช่กีมันนั่งโซยลาบอยู่ตรงนี้
โอ้มีขวดโซคอแมวให้ด้วย
โอ้ในนี้เหรอ นั่นไง กูอดเท่
อยู่ข้างในนอนอยู่
โอ้โหพี่ชายจำได้ด้วยเนี่ย
เปล่าผมเห็นใน
อ๋อ มีเซ็นเซอร์เนาะ
เซนเซอร์อยู่
ผมก็แบบ เฮ้ย โอ้โห ไม่ได้เล่นตั้งนานยังจะจำได้อีกเหรอเนี่ย
ไม่ไม่มี
จริงๆคือจำได้แหละ
มันมันตราตรึง
มีเซนเซอร์
เฮ้ย ไฟ เฮ้ย ไฟ เออเออเออ
อืมเปลืองยาชิบหายเลย
จะหมดเหมือนกัน เอ้ยนอนนอนอยู่ตัวนึง
เดี๋ยวนะ ข้างบนนี้ โอ้
ไอ้หมดแต่คงไม่อะแต่คงมันไม่เหลือเยอะเหลือนิดเดียว
โอ้ยโอ้ยโอ้ยแย่แล้ว
โอ้โห
โอเค ได้ประโยชน์ ไหนไปไหนแล้ว เฮ้ย มียักษ์
เอ้ยระวังเข้ากองไฟ
อย่าเข้าไป อย่าเข้าไป นี่เน่ นี่เน่
เอ้ายักษ์มาแจมแล้
โอ้มาเซ่นี่แน่
ว
เฮ้ย ทวนทุ่ม เฮ้ย ระวังไฟ ระวังไฟ
อือหือ
อย่าลืมเคาน์เตอร์ อย่าลืมเคาน์เตอร์ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเสียวเสียว
ยักษ์จะไปแล้วเรียบร้อยยักษ์ไปแล้ว อุ้ยเอ้าโหโดนเอ้ามันพุ่งมาหาผมเลยเนี่ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเสาไฟ ไอ้ไฟนี่ก็ไปยืนในไฟแล้วมันก็ไม่ลดซะด้วย น่าโมโหจริง ยิงหน้าแม่ง นี่ยิงหน้ามัน นี่ไงล่ะ ดิวิชั่น
เอ้า
ดิวิชั่น รู้จักไหม ถึงไหมอะ
เดี๋ยวเก็บของก่อน
โอ้ย ไม่ถึง โอ้ย ถอย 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 พี่ชาย
เฮ้ยเสือกเสือกไปอยู่ในไฟ
พี่ชายนี่ อึดนะเนี่ย โดนไฟได้ตั้งหลายที
ถึงไหม อยากได้โซคอโอ้ไม่ได้
ผมเก็บแล้วพี่ต้องต้องยอมต้องยอมเหยียบ
ยอมเหมือนกัน โดนไปหน่อยเหมือนกัน
โอ้ มีสันเจ้า เวลขึ้นไหมไอ้หนุ่ม
ไม่มีโคดามะเลย
ขึ้นสองเวล
โอ้ยอดเยี่ยม
คุณจะเอาอะไรดีวะ hard hard หรือว่า courage ดีวะ
Hard เหรอของมึง
อ๋อขอเปิดประตูไม่ได้นี่หว่า
Courage ก็ได้ Courage กับ Heart ก็ได้ได้คาย recovery speed พอกันนะ อืม
โอ้อิฟฟอร์ด
courage บ้างดีกว่าวะ
Courage ได้คือคือ
ใครแม่งรี
Courage ได้ defense ด้วย
ขึ้นมา
ถ้า Heart
courage ดีกว่าเพราะว่า hard เยอะแล้ว
ถ้าอืม ถ้า Heart มันจะไม่ได้ defense แต่มันจะได้โจมตีดาบเนี่ย
นั่นอิฟฟอร์ดมาเลย
เฮ้ย
ป้อนเหรอไปไหนไอ้หนู กินงูซะ โอ้ไม่คุ้มงูเลย
อือหือ
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ย ข้างหลังก็เป็นไฟอีก
อะไรเนี่ย
อืมแล้วก็
อุ้ย
ไม่ลืมไม่ลืมซัดไม่ลืมซัดเมจิก
โอ้ ยาเพียบ
ผีผี
เฮ้ยกูตีทีสี่ร้อยเลยนะเนี่ย กูไปเล่นไป กูตีเท่าไหร่เนี่ย
ตาย
เฮ้ย
ทีหนึ่ง
แล้วมันตายแล้ว
โอ้ยไฟไหม้ไฟไหม้
มึงตีทีนึงเท่าไหร่วะกูไม่ได้เปิดไอ้นี่
จำไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปดูข้างใน
เนี่ยลองตีศัตรูดูดิเท่าไหร่
เนี่ยในนี้ไง
อย่าเพิ่งเข้าไป
average average
อ่ะอ่ะอ่ะ
อย่าเพิ่งเข้าไปมันนอนอยู่ตรงนั้นตัวหนึ่งเดี๋ยวนะ
ไหนว่า
เดี๋ยวเพราะเดี๋ยวเข้าไปเจอล้อไฟเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแถวๆนั้นมุมมุมห้อง
นี่ไงตรงนี้ก็มีที่ข้างหน้าเนี่ย
อ้าว
โอ้โหโอ้โหตีเป็นพัน ตีกลางก็สี่ร้อยเหมือนกัน ใกล้ๆกันแหละ
โอเคประมาณนี้
โอ้โอ
หมดยังหวะ
เออ
ถอยถอยถอย
อุ้ย
เออ
โอ้แดกแล้วจ้ะ
โอ้เยี่ยม
มันไฟไฟประดับฉากใช่ไหม
ไอ้ประดับสิ
<laughs> ไอ้ตรงกำแพงนั่นน่ะ ไฟประดับ
เอ้ยเดี๋ยวมีโคดามะอยู่ข้างๆนี้
อยู่ข้างนอกพี่เอ้ยมีกระปะตีก่อนไหม
อยู่นี่อยู่นี่อยู่บ้านนี้
ตีกระปะก่อน
วิ่งออกมานี่ก็เจอแล้วโคดามะ
วิ่งไกลเหมือนกันนะพี่กว่าจะอ้อมบ้าน เนี่ยอีกกับ
อยู่แค่ระเบียงบ้านนี่ไงขอบประตูขอบระเบียงนี่ไง
ใช่ ได้ได้
นี่ไง
ป่ะ
นี่ไง
ใครเห็นว่าใครเห็น
มันมีคอยาวอยู่ข้างนอก
เอ๊ะนั่นเพื่อนเรานี่ อีป้อนเหรออีป้อน
อืม
อ๋อแล้วเราก็ต้องขึ้นหลังคาไหมคุ้น
ใช่เดี๋ยวเปิด shortcut ก่อน
ๆไหนวะ
อยู่ทางซ้ายอะไรไอ้ตรงที่คอยาวอยู่เมื่อกี้นี้
อ๋อ โอ้ยโอ้ยเชี่ยจะตกใจ
อ้าว
อ้าว
เฮีย
โดนไฟสินะ
ลงมาผิดจังหวะฟาดพอดีเลย
โดนไฟสินะ
ว้า
โอ้โห
อุ้ยตีแรงอ่ะ
กูจะตายกูจะตาย
วัด อ้าวชิดเดี๋ยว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 
เออ
ตีทีเดียวนี่คือจะจะหมดหลอดเลยนะ
เหมือนจะมีน้ำแข็งตรงนี้นะเก็บไว้ยังวะ
ใช่ เอ๊ะเหมือนจะยัง
เนี่ยเนี่ยมีมีผีเสื้อน้ำแข็งตรงเนี้ย
ยังครับแต่
แต่ว่าเดี๋ยวนะ
เก็บก็ได้ไม่เก็บก็ได้นะตัวนี้ เพราะเราปลดปลดถ้วยไปแล้วเดี๋ยว
อ๋อ
เดี๋ยวผมไปอยู่กับต่อกันแล้วกันพี่เออเอออีเหี้ยวิ่งผิด โดนไฟเผา โอ้โอ้จะตายจะตาย
ไม่ไหวตีแรงเกินไปพวกนี้
อืม นี่มันที่เดิมเราต้องไปทางนี้ไปทางนี้ไปทางนี้
ลงมาทางไหนวะ
มาทางนี้เดี๋ยวถึง ใช่ลงทางนี้ลงนี้ มึงเอาเกลือโยนให้มันดิมันชอบไอ้ตัวนั้น
ย้อนดูหน่อย
จ้า
เกียร์ดาวดับเฮีย
มันพูดอย่างนั้นเหรอ
อืม
ใช่
แต่ทำไมไอ้ยูสเกะนี่บางทีมันก็มาช่วยเราบางทีมันก็ไม่มาวะไม่เข้าใจวะ
เฮ้ย สเกะมัน ใจไม่นิ่ง อุ๊ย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 
ตีแล้วตีแล้ว
เออเออเออน่ากลัว
ว่ากูกลับไปใช้ดาบเดียว
อืม
เออเฮ้ยยักษ์ไอ
จังหวะนี้
เออเฮ้ยเฮ้ย
จังหวะนี้มันแปลก
โอ้โห ได้เลยเหรอเนี่ย นี่ไงล่ะ โอ้โหคุ้มว่ะงี้
ๆเฮ้ยอะไรวะ อืม
เฮ้ยรู้สึกไปทางนี้นะ
เฮ้ยเจอโคดามะเฉย
โอ้
กิ้งเล่นนะเนี่ย
อ๋อ
อ๋อ
เปิดประตูทางขวานี่นี่
งั้น shortcut บอสเลยป่ะพี่ใช่ไหม
เอ้ยเฮ้ยชิบหาย เปิดไปก็เจอไอ้
เฮ้ย
เปิดไปเจอยักษ์เลยว่ะ
ยักษ์แลบลิ้น
เอ้า
โอ้โหต่อยทีเดียวเกือบนอน โอ้ยอื้อหือเกือบนอน ทำอะไรไอ้หนุ่ม ตัดลิ้นซะ
เออกูเล่นดาบดีกว่าจังหวะกูถูก
คือเปิดประตูปุ๊บแม่งก็ เปิดแบบแบบแบบเหมือนเหมือนแบบว่า
มันแบบจะเอ๋
ซิทคอมเปิดออกไปปุ๊บแม่งเดินจะเอ๋แล้วมันก็เดินตามมาเลยเว้ยเอาชิบหาย
ไง ประตูนี้ล่ะ ต้อง ประตูนี้ต้องเปิดตอนอันนี้
อ๋อ
เอ้ยตัวคอยาวอยู่บนนั้นนะ อ๋อไม่เป็นไร โอ้โหแต่ล้อไฟ โอ้โหตีไงวะเนี่ย โอ้ชิดชิดตาย
โอ้โห
ตาย
เฮ้ยตาย
ตายอยู่ตรงไหนเนี่ย โอ้ยจะล่ม
โอ้ย ได้แล้ว
อุ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตายว่ะ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
โอ้ไม่ไหวอะไม่ไหวอะ
คอยาวตายแล้วใช่ไหม
รถเยอะเกิน
ประตูข้างๆนี่ อ๋อเปิดได้เปิดได้ก็เข้าเลย มีสารไหม
บอสแล้วใช่ไหม
ใช่บอสแล้วครับ
มีแต่ว่าเราจริงๆเราต้องไปเราต้องไปไอ้นี่ อีกที่หนึ่ง
เฮ้ย เราต้องไหว้ศาลก่อนหรือเปล่า
ไม่แต่คือเรายังไม่ได้ฆ่าไอ้ตัวที่เป็นไอ้นี่ไง ไอ้ที่เป็นสร้างบรรยากาศอ่ะ
อ๋อเป็นบรรยากาศใช่ไหม
เออ ลองไหมต้องไปหาอะ
ไหวไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เปรี้ยวอะเปรี้ยวอะ
ลองไหมล่ะ
โดนตีสองทีตายเลยนะเปรี้ยว
เอาวะ
เคยไปอ่ะเคยไปเคยหาไอ้ตัวสร้างบรรยากาศเนี่ย
ว่า
น่าจะทาง
นี่ไงเจอแล้วอีปอน
นี้อ๋อนี่นี่วัด
อีปอนอยู่นี่
อ๋อโอเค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  ใส่ไม่ยั้ง
โอ้โหไอ้โดนตบประเด็น
โอ้ยรอดถ้าแปดร้อย
เฮ้ยไฟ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  เหี้ยเสร็จเข้ากระเด็นถอยเข้ากองไฟ ตายแล้ว
ปึ้ง
นั่นแหละ อืมได้อยู่
เยี่ยมมาก อืมธรรมดาไม่เคยฆ่า
อ่ะอย่างน้อยก็ไหว อย่างน้อยก็อุ๊ยโอ้โหผีเสื้ออยู่นี่แต่ช่างมันเถอะต้องลุยไฟเข้าไปเอา
ศาลเจ้าอยู่ไหนนะ
เอ๊ะ ตรงนี้มัน
อ๋อนี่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 เจอแล้วเจอแล้ว
อ๋อเปิดประตูเปิด shortcut ยิงเปิด shortcut ตรงนี้ได้นี่หว่า
เย้ ดีใจได้เติมของ
ป่ะเติมด้วย
โอ้ level up
สองเวลเลยว่ะ
โอ้มีหีบตรงนี้ มาเอาของกันแล้ว
โอ้
อ๋อเข้าทางนี้ได้นี่หว่าเออ่
ใช
นี่นี่ตรงนี้มีหีบใหญ่อยู่มาเอาของกัน
ไหนครับไหนครับ อุ๊ยได้ถ้วยแล้ววะเนี่ย
โน่นสุดทางนู้นเลย
เออ Hidden Hopes
ถ้วยอะไรวะเนี่ย
ก็ได้ตอนนี้วะ
ผีเสื้อคุณยังไม่ได้แสดงว่าคุณยังไม่ได้มาเก็บผีเสื้อให้ครบอะดิ
อ๋อ ไม่เอ่อพอเป็น พี ห้า พี่เป็น พี ห้า มันจะแบบ
อ๋อ
ถ้วยบางอันมันไม่ตามมาด้วย
เริ่มเก็บถ้วยใหม่
ใช่มันมีประมาณแบบสี่ห้าถ้วยนี่แหละที่มันไม่ตามมา
อ๋อ อ๋อ
ทางนี้ทางนี้ต่อมาทางนี้ นี่ทางนี้ทางนี้ นี่ไงหีบหีบหีบเออ
อ่านี่บอสเอ้ยมีโคดามะอยู่ตรงนี้นี่หว่า
ฮะมีด้วยเหรอ
ไหนวะ
ข้างบันไดเหรอ
อ๋ออยู่หลังนี่
ต้องฝ่าไฟเข้าไปเหรอ
ต้องวิ่งอ้อมไฟเข้ามานี่ไม่ต้องฝ่าไม่ต้องฝ่าเลาะๆนี่ก็เจอนี่ไง
อ๋อ
ไอ
เออคิดจะดันสินะ
เอาละเส เอาละเส
<laughs>
มา
อุ้ยอีแมว พี่มีคาถากันไฟไหมครับ
ไม่มีอะสิเอ้ยอ๋อเอ้ยจริงๆก็ได้เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวใส่แต้มไปยังวะ
ไม่ได้
ไฟ stop ยังไม่ได้ใส่แน่เลยวะไฟ stop
อ้าวเข้าแล้วไอ้หนุ่มใจร้อน
เอ้า อ้าวเฮ้ยยังไม่ได้ไล่มนเลย ไม่เป็นไรอ่ะ
ไอ้หนุ่มใจร้อน
อืม เอ้า โดนไหมเนี่ย
เมจิกก่อนยิงเมจิกปั๊มอ้าวหมดแล้ว หมดแล้วก็ต้องนินจาต่อ อ่าผีเด็กนี่หว่า ก็ไม่เท่าไร
เราเจ้าแห่งแมวอยู่แล้วแมวเยอะเจ้าแห่งแมว
อ๋อมีแมวนี่เอง โอ้โห
เหี้ยเสีย
เก็บเพื่อบอสโดยเฉพาะ
ของ
ก็ไม่ได้ไม่ได้แรง
เลย
ไม่ได้แรงเท่าอีล้อข้างนอกตะกี้ โอ้โอ้ไข่ไข่หมดไข่หมด
ไป นี่แน่
อุ้ย อืม
นี่แน่
เอาเอาแมวแมวบักเหรอแมวบัก
เอ้ยได้อยู่นี่นะ
อืม ปรากฏใช้เคียวปุ๊บคุกวงในปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอะไรไม่รู้ดีเหมือนกันนะ
โอ้โห
อืมแมวช่วยได้เยอะจริง
อืม งูแดกแมวซะ
ๆอ๋อ
อ่าอ่า
เรียบร้อย
ก็ไหว
ก็ได้อยู่นี่นะโอ้เวลน่าจะขึ้นกันบานเลยดิ
อ้าวอีแมวนี่ดันพูดไม่รู้เรื่อง
ไม่รู้เรื่องเลย
เออ
เอ้
แมวบ่นว่ะ
ย
แมวบ่น
อ่าเวลน่าจะขึ้นกันเยอะ
เมื่อไหร่เราจะคุยกันมารู้เรื่องวะเนี่ย
เดี๋ยวสักพักแหละ
ต้องตามเนื้อเรื่อง
ตาม ตามเรื่องอ่ะเออ
เอ๊ะธรรมดาเราเล่นกันเราคุยกันรู้เรื่องป่ะไม่รู้ใช่ไหม
เหมือนต้องเล่นในเล่นซับป่ะ
รู้รู้มารู้ทีหลังแต่จำไม่ได้ว่ารู้ตอนไหนวะ
เหมือนต้องเล่นซับป่ะเล่นซับสักสักด่านอะ
เออ
ด่านที่มันมีตัวอะไรวะ ทานุกิอะไรอย่างเงี้ย
Don't wanna sleep in, cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and all the shit you don't do. Well, I'ma make hella sure that I don't become you. I have no regrets, yeah.